เจ้าซุปเปอร์เคนย่านะครับ ซุปเปอร์เคนย่าของเรานะครับอยู่กับเราได้ตั้งแต่อายุ10 เดือนครับ โดยเสี่ยต่อยสุพรรณบุรีนะครับได้ มอบของรักความหวงมาให้นะครับ จากสุพรรณนะครับ เขาเกิดอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับเกิดกับแม่ดำ อาจารย์ธรรมนูญนะครับอาจารย์ธรรมนูญเป็นเจ้าของครับ ตอนนั้นได้10 เดือนก็ผอมนะครับแต่ความแปลกความเด่นของเขาก็คือ เสี่ยต่อยนะเขาไป ตั้งชื่อเป็นเคนย่าซึ่งเป็นงัวเก่าของเราที่ เป็นงัวดำยอดนิยมสมัยนั้นนะครับ ผมไปเปิดเฟซก็เห็นก็เลยเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดู ก็เลยติดต่อให้ จริงๆแล้วเสี่ยต่อยเขาตั้งชื่อเป็นเคนย่า2ผมก็เลยมาอยู่กับผมก็เลยเปลี่ยนจากเคนย่า2เป็น ซุปเปอร์เคนย่าครับ <laughs> ครับ ตัวเขาเนี่ยเป็นลูกปลาเกียวครับลูกปลาเกียว แม่เขาเป็นลูกดำหยุดโลกนะครับ ส่วนยายนั้นเป็นมิตรภาพ ครับ ก็ขออนุญาต บอกพี่น้อง ชาววัวทุกท่านนะครับได้รับทราบเพื่อจะได้ เอาไปผสมในขั้นตอนต่อไปจะได้รู้ว่าตัวเขาเป็นลูกใคร นี่เป็นลูกปลาเกียวนะครับลูกปลาเกียวแม่เป็นลูกดำหยุดโลกส่วนยายไปนั้นเป็นลูกมิตรภาพนะครับ มันก็จะมาได้ทั้ง สายสีสายหูสายหน้า จุดเด่นของเขาตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือลำตัวเขาจะยาว ยาวมากๆเป็นวัวที่ตัวยาวกลมกลมกลืน นะดูแล้ว smooth นะครับดูแล้วสัด smooth ทุกสัดส่วน ในร่างกายของเขานะครับเป็นวัวที่สมดุล ทั้งหูทั้งหน้าแล้วก็ทั้งแข้งขาท่านจะดูเล็บนะครับส่วนใหญ่งัว indu-brasil นี้ขาโดยเฉพาะขาเขาจะ แอนนะครับ ส่วนซุปเปอร์เคนย่านี่ไม่มีจุดอ่อนเลยไม่มีจุดอ่อนในส่วนนี้เลย อัน จริงๆแล้วผมก็คิดว่าไม่อยากจะเลี้ยงวัวอีกแล้ว ไม่อยากจะเลี้ยงวัวอีกแล้วแต่บังเอิญว่า ไปเห็นตัวนี้ที่เขาตั้งชื่อไว้เคนย่า แล้วผมไปตรวจสอบดูก็เป็นเขาเอาชื่อเก่าเราไปตั้งเป็นเคนย่า2นะครับ ก็เลยเห็นมาก็เลยเห็นหูเห็นหน้าเห็นตัวเห็นทุกอย่างแล้วก็ได้สี ที่มันเป็นงัวรุ่นใหม่จริงๆ งัวเทรนใหม่ในยุคใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ สามารถเข้าได้กับทุกสีนะครับไม่ว่าจะงัวขาวงัวแดงงัวโบ๊ทงัวดำก็ถือว่าเราก็ยังพอจะ ไปอยู่กับเขาในระดับแนวหน้าได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะเลี้ยงตอนเลิกเลี้ยงตอนแรกนั้นก็เลย กลับมาใหม่ได้เลี้ยงกลับมาใหม่ได้เลี้ยงอีกนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ได้มีเจ้าซุปเปอร์เคนย่ามาอยู่กับเรา เพราะว่าหากเราไม่มีงัวได้อยู่ในคอกเรานี่ก็ลูกหลานครอบครัวก็คงจะไม่ได้เห็นหน้ากันบ่อยๆอย่างนี้อย่างน้อยๆเราก็ได้พบกันอาทิตย์ละ1 ครั้ง เป็นความโชคดีที่ เขานั้นสามารถสร้างกิจกรรมในครอบครัวเราได้นะครับลูกๆหลานๆทุกคนก็มาแวะมาเยี่ยมมาเยือนนะครับแทนที่เราจะได้ขึ้นไร่ขึ้นสวนอย่างเดียวเราก็ได้มา พบปะกับญาติพี่น้องในคอกวัวแล้วด้วยนะครับ เป็นความโชคดีผมเองก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย ปกติอ้วนครับปกติอ้วน <laughs> ก็เลยได้มาเลี้ยงนะได้มาเลี้ยงก็เลยได้เดินออกกำลังกายไปด้วยรู้สึกว่า ร่างกายนั้นกระชุ่มกระชวยและแข็งแรงกว่าเดิม เดินเหินก็คล่องตัวขึ้นนะครับ ครับก็อันนี้คือความโชคดีของเราครับ ครับก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจพวกเราชาวแก่นทองฟาร์มนะครับ ทุกวันนี้ก็มีลูกมีหลานเข้ามาเยี่ยมมาชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลา ฝากพี่น้องเพื่อนชาววัวนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ